The atmosphere is building.
โอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรา มาอยู่กับกัปตันทีมกัน
This one is always a classic, but what drama will we have for you today?
ใน part ที่ สิบเก้านะผมแล้ววันนี้เรามากันที่กรุงปารีสในฝรั่งเศสนะผมมาดูกระศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผมรอบแปดทีมสุดท้ายเลกแรกกันระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงจะเจอกับทางด้านของเรือใบ
Stay
สีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมวันนี้จุนโฮจะได้ดวลกับทางด้านของเอ็มบัปเป้ฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชม
At a great venue, the Parc des Princes here in the French capital, Paris.
วันนี้มาที่สนาม ปาร์คเดอะแพรงส์นะครับผมในกรุงปารีสนะครับผม พี เอส
I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner, ready to bring you all the analysis and technical talk,
จี ปารีส แซงต์แชร์แมงนะผมจะ เปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือน ของ เรือใบสี ฟ้าแมนเชส เตอร์ซิตี้ฮะ
is Stuart Robson.
นี่เป็นครั้งแรกที่การเจอกันเลยนะผมสำหรับทางด้านของ kim junho และทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าโคจรกันมาเจอกันแบบเต็มๆเป๊ะๆเลยนะฮะ
Introducing the Paris Saint-Germain starters.
นี่คือเราผู้เล่นของปารีสแซงต์แชร์แมงนะผมโอ้
Gianluigi Donnarumma is the keeper.
โหอเมริกลาป็อกย้ายมาอยู่ทีมนี้ ด้วยนะฮะเนี่ย
Marquinhos plays with Aymeric Laporte in central defence.
คือต้องบอ กว่าเราเจอกับอีกหนึ่งทีมที่แข็งที่สุดในเกมนะผม
Ilkay Gundogan plays alongside Marco Verratti in the engine room.
ดอนนารุม่าเฝ้าเสาลาป็อกเดีย โลมาคินยอส
And it's two strikers up front who'll look to provide the goal-scoring threat.
ซ้ายขวาเป็นเมนเดสกับฮากิมิ กลางโอ้โหโซแลกุนโด กันแวรติและสองศูนย์หน้าเป็นเอ็มบัปเป้กับแมทธิวส์คุนย่านะฮะโอ้โหคุนย่านี่แม่ง <laughs> เซฟไหนกูก็เจอคุนย่าเกือบทุกทีมเลยครับผมถือว่าทีมของเขานั้นแข็งแกร่งมากเลยนะผมและแผนน่าสนใจนะเล่นหน้าคู่ซะด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวที่ต้องอันตรายสุดก็แน่นอนครับผมคิริยันเอ็มบัปเป้นะฮะเนี่ยตัวตัวเนี้ยโกงสุดในเกมแล้วครับผมมาดูว่าจุนโฮจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับผม ส่วนหน้าของ
And so the starting eleven for Manchester City.
เป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ย ก็ ดูแล้วใช้ชุดเดิมแต่ จะมีกองกลาง
Ederson gets the nod in goal.
เป็นยันเกลเอ เรราลงมาเป็นตัว
Phil Foden plays with Riyad Mahrez on the flanks.
จริงอีกแล้วนะครับผม นั่นก็ทำให้ทางด้านของจูเลียนบ รันด์ต้องไปนั่งเป็น
And the lone striker today is Erling Haaland.
สำรองฮะเนี่ยเอเดอร์สัน เฝ้าเสา มาร์ติเนสโรเมโรเดวี่กันเซโลกลางเป็นโรดรีเอเรราคิมแล้วก็สามประสานโฟเดนฮาแลนด์มาเรสเหมือนเดิมนะครับผมจริงๆผมชอบตอนจูเลียนบรันด์ลงมาเล่นกับเรามากกว่านะเอาละวันนี้เอ็มบัปเป้จะดวลกับอาร์แลนด์นะครับผมสองดาวรุ่งนะฮะ
It's Paris Saint-Germain
คือต้องบอกว่าหลังจากหมดยุค
facing Manchester City.
ของเมสซี่โรนัลโดเนี่ย
Well, we're now down to the last eight, and they're all very good.
มันจะกลายเป็น ยุคของเอ็มบัป เป้และก็ฮาแลนด์เนี่ยนะโอ้ย ชิบหาย
This game here should be high quality, good drama and a great spectacle.
แล้ว โดน ยิง โอ้ยติดเซฟครับผมเกือบตายครับผมคาร์ลอสโซแลฮะ
Let's hope I'm right. Keen to take it short here.
ฟรี คิกเล่นสั้นนะครับผมปารีสแซงต์แชร์แมงให้กลับมาที่มาร์โคเวรติ
Verratti. And now Carlos Soler.
คืน มาที่มาควินยอสต่อบอลมาถึงแมทธิวส์คุนย่า
Cunha.
คุนย่าใช้ความแข็งแกร่งเบียดกับลิซานโดรมาร์ติเนสครับผมหักกลับมาที่เอ็มบัปเป้ให้มาอุ้ยเกือบโดนครับผม
It might be. Could be for Mbappe. Oh, terrific save from the keeper.
เกือบ ตายจริงๆแล้วครับ ผมแอนเดอร์สัน
Well, that's just the one leading into this game.
เซฟ โอ้โหเป็น ปารีสที่
Taking on his old club, and Stuart,
บุกมาไม่หยุดและโดน สวนกลับแล้วนะผมทาง
different players react to that in different ways.
ด้านของฟิลโฟเดน โฟเดน
Derek, I always found it difficult playing against my old club.
หักกลับมาโรด รีให้มาฮาแลนด์ต่อและลูกนี้จุนโฮ
Now, hold on, Stuart, there is here.
ถึงก่อน ยิง เรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์แบบงงๆครับผม
Perfect way to open.
สิบนาทีแรกเป็นสิบนาทีที่โอ้โหต้องบอกว่า พี เอส จี เนี่ยบุกอัดใส่ลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไม่หยุดเลยนะผมแต่เนี่ยแหละครับผมการต่อบอลจังหวะ เดียวและความรวดเร็วของ
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best.
kim junho โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าเรา วิ่งตัดหน้า
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
ทางด้านของเดีย โลนะครับผม ไปแบบเห็นๆเลยฮะ
There's no stopping that.
ตัดได้ ปุ๊บโอ้ไม่ใช่เดียโลด้วยเป็นมาควินยอสนะฮะก่อนที่จะยิงลูกนี้หนีตัวดอนนารุม่าเข้าไป
What a great finish.
หนึ่งศูนย์ ครับผมที่ซิตี้ต้องการ
What sort of response will we
โดนนำไปดักไว้ได้สวยอีกครับผมมาทางด้านของยันเกลอเรรายกบอลมาลูกนี้ถึงมาเรสโคกอุ้ยเบาไปนิดนึงครับผม จริงๆต้องบอกว่าไอดงไอเดียอะไรมาดีมากๆเลยครับแค่มันไม่เป็นประตูเท่านั้นแหละ โยนบอลมาเอ้าโยนมาอย่างนี้ก็ติดอีกครับผมจุนโฮฝากมาเรสโรดรี ทะลุไม่ถึงโอ้โหจริงๆเกือบถึงแล้วถ้าถึงนี่สวยเลยฮะ ทางด้านของเดียโลคือมาดอนนารุมายกบอลยาวขึ้นมา หาเพื่อนไม่เจอโดนโขกเป็นซิตี้ที่ได้ขึงเกมบุกใส่ไว้แน่นๆแล้วนะครับผมฮาแลนด์โรดรี โรดรีคืนกลับมาจุนโฮ kim junho ยันเกลอเรรามาถึงเออร์ลิงเบราฮาแลนด์เป็น สองศูนย์ เลยครับผม บอกแล้วว่าเนี่ยแหละคือสองคู่หูสุดแกร่งแห่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมนี่โอ้โหยัดเด้ ภาพนี้ใช่เลยครับผมนี่ไงเพื่อนฉันเพื่อนฉันนี่ลูกพี่ลูกพี่ไม่ใช่เพื่อนลูกพี่ฮะจุนโฮนี่อายุแค่สิบเก้าปีฮะเป็นน้องของทุกคนแต่ว่าเป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกเลยครับผม ปารีสอูแทงมาลูกนี้อู้เกือบไปครับผมโอ้ลิซันโดรแม่งปล่อยเฉยเลยครับผมเกือบโดนอ่ะลูกเมื่อกี้ อุ้ยโดนแย่งบอลไปอะ ฮาคิมี่ ให้มาอ้าวเสียบอลเหมือนกันครับผมทางด้านปารีส ไปแล้วครับผมฮาแลนด์แทงมาจุนโฮโอ้โหนี่ลูกเก่งกันเลยครับผม kim junho บิดเข้าขวาปั่นเข้าโอ้โหเสาไกลไม่เข้าครับผมปวดหัวเลยครับผมโอ้โหเหวเหวเหวเลยครับผม โอ้แหล่งภาษาเกาหลีออกเลยครับผมโอ้ยิงไม่เข้าได้ไงเสียดายครับผมนิดเดียว อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกแล้วนะผมคาร์ลอสเซแลให้มาถึงทางนั้นโอ้โหกุนโดกันยิงครับผมเกือบยิงทีมเก่าแล้วผู้สิงห์ก็เป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปก่อนเลยนะครับผมที่พาร์เดอะแพรงส์ครับผมปารีสแซงต์แชร์แมงนะผมตามหลังซิตี้อยู่สองประตูต่อศูนย์ครับผมซิตี้ได้ประตูจากทางด้านของจุนโฮและก็ฮาแลนด์นะครับผม เอาละครับในช่วงของครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมมาก่อนนะซิตี้จุนโฮเล่นกับมาเรสมาเรสคือกับมาสวยเลยครับผมจุนโฮเป็นกลางที่วิ่งไวมากครับผมตรงนี้ปาดมาโอ้โห ดอนนารุม่านี่แม่งเอาชนะยากอยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ย หัวไว โอ้ซิตี้มาอีกแล้วครับฮาแลนด์คืนกลับมาโฟเดนโรดรี kim junho ออกขวามาที่มาเรสมาเรสฝากมาฮาแลนด์คืนกลับมาที่จุนโฮ kim junho มองอุ้ยลงลงเปิดมาถึงด้วยโคกลูกนี้โอ้โห เจ้าพ่อเจ้าคุณลุนช่องปัดได้อย่างไรเด้อ มีการเปลี่ยนตัวที่มานั่งสำรองแล้วนะผมเป็นทางด้านของแมนซิตี้เปลี่ยนก่อนฮะริยาดมาเรสแล้วผมถูกเปลี่ยนออกส่งเป็นฮูเลนบรานต์ลงมาเล่นแทนโอเคน่าสนใจแล้ว จุนโฮจุนโฮโอ้ยเกือบเสียฝากก่อนครับผมบรันให้มาที่ฟีโฟเดนโฟเดนไปถึงโรดรีโรดรีดึงจังหวะไว้และลูกนี้แทงมาไม่ล้ำหน้าครับผมจุนโฮกดเต็มตีนโอ้โหติดขอโคกโอ้โหทำไมไม่เข้าไปตั้งแต่จังหวะแรกวะ นั่นนี้เลยไม่ได้เลยบ้าเอ้ย โอ้ระวังนะครับผมเอ็มบัป
Can they trouble the opposition this time?
เป้ เอ็มบัปเป้ตั้งป้อมยิงและลูกโอ้โหมันก็เวอร์ไปอ่ะ
Mbappe's finish, goal.
คือเข้าใจแหละว่าเป็นนักเตะ ที่เก่งที่สุดในภาคแต่ว่า
Well, he's so very capable in that sort of situation.
มันก็เวอ ร์เวอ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 ร์เกินครับผมยิงเข้าได้ไงวะนั่นน่ะ คือถ้าคุณผู้ชมดูนะ ยืนตั้งเป็น
Well, this is a very tidy finish, as you can see.
กำแพงกันเต็ม เลยนะฮะเนี่ย
He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly.
เนี่ยคือกะจังหวะเนี้ย ตั้งไว้หมด โอ้โหแกยิงดีจัดเลยครับผมเข้ามุมกริปเลยอ่ะไอ้บ้า
It's an excellent goal.
มีการเปลี่ยนอีกแล้วนะครับผมส่งทางด้านแจ็คกริดมาแทนโรดรี เป๊ปมันคิดอะไรอยู่เนี่ยส่งปีกลงมาแทนกลางรับบ้าจริง
Gundogan. Soler. Well, that's one for them to pursue.
คุณต้องการปิดเกมนะเป๊ปปาดลูกนี้โอ้โหเกือบถึงครับผมโขกไว้ก่อนเออเรื่องโขกเราได้อยู่แล้ว
Can they turn one of these attacks into a goal?
ผมแม่งบุกมาอยู่เอ้าแย่งมา สวยครับผมจุนโฮ
Well, nothing comes of it. It looked promising.
ชนโฮเวลาบาดเจ็บแล้วนะผมเกมสูสีฮะฮาแลนด์ให้มาจุนโฮจุนโฮโอ้โหไม่พร้อมครับ ผม
And there goes the final whistle.
แล้วผู้ตัดสินก็เลยเป่าจบการแข่งขันไปที่
Manchester City will carry a lead with them into the second leg of this tie.
เรียบร้อยนะโอ้โห จริงโอกาสมีกันเยอะแต่ ว่า ต้อง บอกว่ากลางของ
Well, I thought they were the better side. They controlled the flow of the game and looked dangerous going forward.
ปารีสเซนต์ แชร์แมงกับกลางของซิตี้เนี่ย สู้กันมันนะ
But they'll need to perform just as well in the second leg to go through.
ส่วนใหญ่คือ มันงัดกันตรง แดนกลางปกติเราจะได้เปรียบกลางคนอื่นไงแต่ว่าวันนี้มาเจอของจริงเข้าไปฮะปารีสแม่งอย่างเหนียวเลยฮะยังดีที่วันนี้เราสามารถชนะไปได้สองต่อหนึ่งครับผมจากประตูของจุนโฮและฮาแลนด์นะครับ เอาละ ครับผมตอนนี้มาดู
This could be a very special day.
บรรยากาศของสนาม King Power Stadium ครับผม
A draw is all they need to be crowned champions.
นัดนี้สำคัญนะผมถ้าซิตี้เก็บสามแต้ม ได้พวกเขาจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยครับ
Stay tuned, we have it live.
สวัสดีครับคุณ ผู้ชมวันนี้เรามากันที่สนาม
Hello, a warm welcome. Our footballing travels have taken us today to the Midlands.
King Power Stadium ที่ เมืองเลสเตอร์ในประเทศ อังกฤษอยู่กันในศึกพรีเมียร์ลีกของ
We're here at the King Power Stadium.
อังกฤษนะครับผม วันนี้ ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านจะ
My name is Derek Ray, and sitting next to me here on the commentary gantry.
เจอกับเรือใบ สีฟ้าแมน ซิตี้นะฮะ นัดนี้สำคัญยังไงก็ถ้าซิตี้นะผมจริงๆอ่ะผู้บรรยายบอกว่าแค่เสมอเนี่ยก็คือการันตีการเป็นแชมป์ไปเลยนะผมแต่เราจะยังไม่ได้รับถ้วยในวันนี้นะเพราะว่าจะรับถ้วยตอนที่กลับไปที่เอติฮัดสเตเดียมนะผมโอ้โหสุดยอดเลย <laughs> จะมารับถ้วยต่อหน้าทางด้านของทีมเก่าของยูซึมะเลยนะเนี่ย
The starting players for Manchester City.
อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ ผมผู้ชมว่ายูซึมะ คุงนะฮะ
Ederson begins in goal.
ผมผมได้ใน เรื่องเชื่อมแล้ว
Phil Foden plays with Riyad Mahrez on the flanks, and lining up through the middle of attack today,
ยูซึมะคุงเนี่ยนี่ คือจุนโฮย้ายมาเล่นพรีเมียร์ อังกฤษเนี่ยหลัง จากหนึ่งปีที่ยูซึมะคุ้มไป แล้วนะครับผมโหเกือบได้เกือบได้ซัดเข้าให้ครับผมโผล่กลับ
Erling Haaland. Making sure nothing came of it.
มาจุนโฮให้มาฮาแลนด์ฮาแลนด์ไปซ้ายที่ฟิลโฟเดนโฟเดนคืนโดนบล็อกที่หนึ่งโรดรีโดนชนอีกทีหนึ่งให้มาถึงจุนโฮได้ครับผมจุนโฮพลิกเข้าขวายิงลูกนี้ติดเซฟครับผม
Foden. Will it be? Oh, a good diving save.
โอ้โห ทางด้านของผู้รักษาประตูเซฟมาได้ยังไงวะเนี่ยบ้า จริง
Now in this game, Stuart, and it will be theirs. Well, it all sounds very easy, but they will be slightly nervous coming into this one.
ทางด้านของเลส เตอร์มาบ้างแล้วนะ บอกโอ้โหหลุดมา สวยครับผม มาดูซิช
They just need to play with freedom today.
หักกลับ มาอโยเซเปเรสยิงก็ติดบล็อก
And Stuart, an opportunity. And putting his body on the line.
ยังไง ซ้ำอีกก็ติดบล็อกอีกครับผม
Can't get the shot through.
แต่ลูกนี้ได้อยู่ได้โอ้ยเชียชนเสา
Fired it against the post.
เกือบไปครับผมปล่อยเขาได้ยิง ทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่น
Well, able to survive that attacking push.
ไปซิตี้เอาหน่อยครับผมทีมเราไม่เหมือนโดน downgrade เลยอ้ายยาวไปอีกแล้วปะโถเอ้ย
Well, they've started really brightly here. They were so close to... Fofana.
มาครับผม ดักสวยมากครับจุนโฮยอดเยี่ยมโรดรีเล่นกับจุนโฮ จุนโฮไปซ้ายสุดที่โฟเดนโรดรีคืนกลับ หลังมา
Now Romero with it.
โรเมโรโอ้ฮาแลนด์
Enough build-up. Can they carve out a chance?
ฮาแลนด์ ออกมาจุนโฮจุนโฮต้องไปเองครับเมื่อกี้ถ้าให้นี่เป็นล้ำหน้าครับผมถึงจังหวะไว้คืนกลับมาบรานยิงโอ้โหเต็มเต็มครับผมฮูเลนบราน
As things stand,
มาครับผมหนึ่งศูนย์ประตูที่ทางด้านของแมนซิตี้ต้องการนะฮะโอ้โหเป๊ปบอกว่าใช่แล้วถ้าจะสู้กับตระกูลยีดีวะมันต้องใช้ตระกูลคิมนี่เองลูกนี้ฉันหาคนชื่อคิมตั้งนานแล้ว
As you can see, he's under so much pressure,
โอ้โหดู ครับดึงจังหวะ ให้กลับมาแล้ว
but he's stretched just about to get through the...
ลูกนี้ เราไม่ได้ assist นะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นมาจาก เรา
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
ดัก สวยครับ kim junho โอ้ยหมุนตัวหมุนตัวสายครับผมให้กลับมาจุนโฮและโอ้โหเรียบร้อย
Penalty!
ลูกโทษ หรือเปล่า
Just what they wanted to avoid, given the scoreline.
ครับผมเหมือนจะลูกโทษนะ ผู้ตัดสินก็พูดแล้วว่าเป็น the penalty นะฮะสกูต้า นะฮะ
Well, he's avoided a booking, but the complaints continue.
เข้าไม่มองเลยครับผมดูครับความไวจุนโฮ
And I can understand why.
ขยับทีนี้ หลุดไปแล้วไง
I think it's a poor...
และผู้รักษาหน้าที่
Can they extend their lead?
สังหารก็เป็นฮาแลนด์โอ้โหยิงคมๆเข้าไปเลยครับผม
Penalty!
สองประตูต่อศูนย์ครับผมที่ซิตี้ต้องการนะครับผมเพื่อการันตีการเป็นแชมป์ไปเลยนะฮะแล้วรอไปรับถ้วยที่บ้านอย่างเดียวแล้วตอนนี้ โหลูกนี้ต้องบอกว่าฮาแลนด์นะผมยิงคมกริบเหมือนที่เราคาดหวังไว้ว่าเขาต้องยิงแบบนี้แหละ คราวที่แล้ว เบอร์ตอสยิงแม่งยิงเหมือน
Well, here it is again, and just watch the keeper.
ตดครับผม
He stands still, opening hip down the middle.
ดูฮะลูกนี้กด หูหลังเท้าเลยอะไม่ ต้องขยับไปรับอะครับ
Unfortunately for him,
โซเอ้ยลิ ซานโดรมึงนี่ขี้เมาจริงอะและโดนเลยครับผมโอ้
Got it now, what can they do? Oh, a goal it is!
คือ
But no need to panic just yet.
บ่อยมาก ซีรีส์เลสเตอร์ก็
Well, that certainly makes it interesting.
ชอบมึนใส่ผมอะลิซานโดรมาติเนสอะผม
You can feel the anxiety out there.
ว่า จริงๆถ้าจะซื้อลิซาน โดรอะเก็บ
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tight.
ตังค์เพิ่มอีกสัก ก็หลาย ล้านอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไปซื้อรูเบนดี อาร์สเลยดีกว่า ครับผม
To believe.
มาระวังอะโฟเดนสวยครับให้มาจุนโฮจุนโฮคลึงไปกับบอลเอาเรียบร้อยครับผมไปละ kim junho ยิงลูกนี้โอ้โหโดดเซฟไปได้อีกครับผมสุดยอดเลยฮะทางด้านเซลส์นะครับผมผู้รักษาประตูของเลสเตอร์ แล้วผู้ ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันใน
Well, there's the half-time whistle, and it's all going swimmingly.
ครึ่งเวลาแรกนะผมที่ King Power Stadium นะผม
They're just forty-five minutes away from being crowned champions today.
ซิตี้กับทาง ด้านของเลสเตอร์นะผมซิตี้นำอยู่ สองต่อหนึ่งนะฮะเกมค่อนข้าง
Well, what a position to be in.
สูสีเลยครับผมซิตี้ได้ประตูจากบรัน
They just need to perform well in this second half, and as you said, they will be the champions and fully deserve it.
แล้วก็ฮาแลนด์นะ ครับผม ส่วนเลสเตอร์ได้ประตูไล่ มานะผม แล้วนะฮะ โอ้มาอีกแล้ว ลูกนี้ไม่ทะลุอีกครับผมบาลกันบาลกันคืนมาได้ยิงโดยรินเจอร์ครับผมก็ไม่เข้านะฮะติด
Pass could be troublesome.
เซฟแอนเดอร์สัน
Could this be the equaliser?
ขอได้คิกเปิด มาโอ้
Corner kick played in.
ได้สวนและเสร็จกูละมึงไปครับผมไปนะหัวทุกคนเพราะฮีโร่คนนี้น่ะ เพราะว่าฮีโร่เอาเอาหยุดวิ่งหยุดวิ่งหยุดวิ่งเสร็จนะหยุดวิ่งนั่นแหละฮีโร่คนนี้แมนเชสเตอร์ smash เข้าไปเต็มๆเลยครับผมโอ้โห สุดยอดนะนี่แหละมิดฟิลด์ box to box ของจริงครับผมวิ่งจากกรอบตัวเองมาสู่อีกกรอบหนึ่งแบบไม่มีแรงหมดนะครับผมสุดยอดไหมโอ้โหจัดประหลัดขิกนะครับผม
Well, here's the replay, and just look how quickly they
โอ้โหดิวดิ หลังเลสเตอร์ก็แบบลังเลไงแบบมันมันมันจะวิ่งจริงเหรอวะเนี่ยมันจะวิ่งจริงหรือเปล่าปรากฏเออจุนโฮบอกกูวิ่งจริงอ๋อแล้วไม่ใช่กองหลังด้วยเป็นอโยเซ่เปเรสนะครับผมการ defense aware แกก็ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วไงโดนไป
It's Leicester City facing Spurs.
เลสเตอร์ยังไม่ยอมฮะมาอีกครับ ผม
I'm really looking forward to that.
โอ้โหออกมาสวย
Two entertaining teams in what should be a really feisty affair.
ที่มารุซิช มา รูซิชปาดมาติดบล็อก นิดนึงให้กลับมาที่บาโล
Chance to cross.
กัน
Can he get one back?
มาถึงโอ้โห
He can! He's given his team a real opportunity, and momentum is with them.
มัน เอาอ่ะเลสเตอร์ ครับผมคุณผู้ชมมันไม่ ยอมเลยอ่ะ บังหลังแล้วยิงโอ้โหแล้วแบบมัน ยิงดีเกิน
Well, it's lovely technique, as you can see.
เนี่ย ติดติดบล็อก
He just wraps his foot around the ball and bends it beyond the keeper.
ก่อนแล้วนะผมแล้วโอ้ โหดูดิ
That's a good goal.
เซนเตอร์ลูผิดตำแหน่งด้วยฮะ บ้าจริงอ้าวลูกนี้ได้อยู่ครับผม จุนโฮ
And Manchester City moving the ball with purpose.
คิมจุนโฮ จุนโฮ จุนโฮและหักกลับมาฮาแลนด์โอ้โหยิงติด
And off the post.
ติดเซฟแล้วยังติด เสาด้วยนะครับผมเมื่อกี้
And just onto the frame of the goal.
บ้าเอ้ยอ่าโยนโยนมั่วซั่วโยนมั่วซั่ว
Keeper not concentrating.
จุนโฮ kim junho ไปซ้ายสุดที่ฟิลโฟเดนโฟเดนให้มาจุนโฮโอ้โหยิงไม่ได้ครับผมยากเกินลูกนี้
Foden.
บ้าบอ ดักหน่อยดักหน่อยสวยครับผมได้อยู่
And now Rodri.
โรดรี ฮาแลนด์ ออกขวาไปครับผมแจ็คกรีริช
Grealish. Is this the moment?
กรีดยิงเบ้าไม่ยิงไม่ยิงออกมาโอ้โหโขกลูกนี้ชนเสาซ้ำไม่ได้โอ้โหบ้าเอ้ยเอาโยนโยนส่งสี่สิบห้าก็โดนนะ
It's still alive. But the keeper might give him a chance.
ครับผม เรียบร้อยครับผมมันต้อง โดนลงโทษแล้ว
Oh, a goal! And a moment the goalkeeper would like to forget all about.
แล้วก็ไป เปลี่ยนประตูใหม่ด้วยครับเลสเตอร์ ประตูเอ๋อขนาด นี้มึงเล่นใช้ได้ไงเนี่ย ปาไม่หยุดเลยครับผมปาไปสามลูกอะปาเข้าเท้าคู่ต่อสู้หมดทุกลูกเลยครับผมบ้าปะล่ะฮะ <laughs> เออมึงปาปาสามลูกปาเข้าเท้าเนี่ย
Well, as you can see, he's made a real mess of that.
อุตส่าห์เซฟได้แล้วนะ ผม
What was he doing?
ดูมัน ขว้างเนี่ยโอ้โห
That's a poor mistake, and it's cost him a goal.
ขว้าง ให้แบบ ให้ทางซิตี้หันมายิงนะครับผมก็ทำตัวเองนะครับผมพูดเลยคำเดียวทำตัวเองฮะแล้วดูโรดี้ยิงลูกนี้ครับผมแบบไม่จับเลยครับผมเข้าไปครับผมสี่ต่อสองนะฮะ เลสเตอร์ยังไม่ยอมแพ้อีกครับผมดักไว้ได้สวยแล้วครับผมท่านจุนโฮ โฟเดน มาถึงโรดรีนะครับผม โรดรี
Kim.
จุนโฮ kim junho รอซ้ายสุดไปครับผมโฟเดนคืนมาจุนโฮลูกนี้ยิงเสาแรกยิงไม่
Foden. And a wonderful diving save to deny the opportunity.
ได้โอ้ โดดจังเลยนะเนี่ย
And the referee has blown for full time.
เคแล้วผู้ สิงกระเป๋าจบการแข่งขันไปที่เรียบร้อยครับผมก็เป็นอันว่าแมนซิตี้เดี๋ยวดูก่อนนะว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือได้
It's official now. The champions. There's the whistle, and the celebrations can truly begin in earnest now.
แล้วครับผมนี่ไง ดีใจแล้วครับ ผม
They are the champions.
ยังไม่มีถ้วยเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ การันตีว่าเป็น
And no doubt about it, they've been the best team this season, and they fully deserve this title.
แชมป์แล้วแน่นอนและ เกมในบ้านนัดต่อไปพอเรา จบแมตช์เนี่ยเราก็จะ ได้การ
What a brilliant achievement for everybody involved with this club.
ชูถ้วยทันที นะผมเพราะตอนนี้คือแต้มมันขาดแล้วนะผมการัน ตีการเป็นแชมป์เรียบร้อยนะ
Well, the celebrations will continue long into the night, and don't forget they'll receive the trophy at the next home game.
สุด ยอดมากๆ ครับผมเนี่ย จุนโฮตอนนี้ก็ถือว่าได้ double แชมป์แล้วด้วยนะผมเป็น แชมป์คาราบาวคัพแล้วก็
Naturally, we'll have all the coverage of that live here on E A T V.
แชมป์พรีเมียร์ ลีกของอังกฤษนะครับผมโอ้โหนี่คือเทพีแห่งชัยชนะจริงๆนะอยู่ทีมไหนก็ได้แชมป์มาครองหมดเลยครับผมใครจะไม่รักคะเนี่ยเอาครับผมจากชัยชนะสุดมันนะครับผมกับเกมของเลสเตอร์ซิตี้ก็ส่งผลให้แมนซิตี้เนี่ยกลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วเหลือแค่การชูถ้วยนะครับผมโอ้โหสุดมันเลยฮะโอ้ยและ kim junho ของเราก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมาครองได้อีกแล้วผมติดต่อกันตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับซิตี้แล้วนะผมนี่ได้มาตั้งแต่เปิดฤดูกาลยันเดือนมีนาคมแล้วนะครับผมก็มาลุ้นกันดูว่าจะได้แบบว่า ยันจบฤดูกาลไปเลยหรือเปล่านะครับผมเอาล่ะนัดต่อไปนี้ครับผมกับนัดสุดท้ายกันใน part นี้เนี่ยเราจะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองกันนะครับผมกับเกมของซิตี้แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจากนัดแรกที่พาร์คเดอะแพรนซ์นะครับผมเราเอาชนะปารีสไปได้ก่อนแบบหวุดหวิดสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมวันนี้กลับมาเล่นกันที่เอติฮัดสเตเดียมต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาให้รางวัลทางด้านของเจ้าหนู kim junho หน่อยดีกว่านะครับผมนี่เอาวันนี้ไปเลยครับผมซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเผื่อจะได้กลับไปหาแบบว่าคุณปู่ได้แบบง่ายๆหน่อยนะครับผมล้านห้าจัดไปสิครับผมโอ้โหคนมันมีตังค์อยู่แล้วผมนี่ได้มาอีกแปดร้อยเอาไอเชี่ยนี่มันมาวาริกพอยต์ด้วยว่ะหนาหนีเอาละครับและนี่คือเสร็จแล้วชื่อเล่นตัวจริงของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับผมทางด้านเจ้าบ้านเป๊ปก็มาในแผน สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับผมแอเดอร์สันนะครับผมแต่เซนเตอร์แบ็กผมไม่ค่อยชอบนะตั้งแต่เสียรูเบนดีอาร์สไปเนี่ยทีมรั่วมากเลยครับผมเป็นลิซันโดรกับโรเมโรซึ่งต้องบอกว่าแม่งรั่วคู่เลยครับผมแบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวีแบ็กขวาจาคาเซโลครับผมกลางรับเป็น kim junho คู่กลางเป็นโรดรีกับบรันและสามประสานโฟเดนมาเรสฮาลันเหมือนเดิมนะครับผมส่วนด้านของ พี เอส จี นะครับผมมาในแผน ห้า สาม สอง นะครับผมผู้รักษาประตูดอนนารุม่าที่โคตรเหนียวเลยครับผมเซนเตอร์แบ็กลาป็อกมาควินยอสมูกิเอเล่นะครับผมปีกซ้ายเนี่ยเป็นเมนเดสปีกขวาเป็นฮาคิมี่นะครับผมกลางสามตัววิทินยาวรติแล้วก็กูโดกันนะครับผมส่วนสองศูนย์หน้าเป็นเอ็มบัปเป้แล้วก็คุนย่ามาดูดีกว่าว่าปารีสจะพลิกสถานการณ์ได้ไหมหรือซิตี้จะผ่านเข้ามาสู่รอบต่อไปครับผมลุยกันเลย
Really should be a night of football to look forward to
ไม่การ เสียเวลานะผมเรามากันที่ สนามเอติฮัดสเต เดียมกันต่อเลยดีกว่านะ
here at the home of Manchester City.
ผมวันนี้เรามาดูการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนลีก
My name is Derek Ray, and joining me for commentary is Stuart Robson.
รอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองระหว่าง ซิตี้และ ปารีสแซงต์แชร์แมงกันไป
And it's a quarter-final second leg battle in the...
เลยดีกว่านะ ครับ นัดที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันมากนะครับผมก็ใครอยากดูเกมสูสีเนี่ยก็เชิญดู part ตรงตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันเจอทีมเก่งนะฮะเราเพิ่งชนะได้แค่ สองหนึ่ง เท่านั้นมาดูดีกว่าเกมนี้จะเป็นยังไง
I'm Derek Ray on the commentary gantry, and sharing duties with me today, Stuart Robson.
หลายคนบอกว่าเอ๊ะช่อง นี้เล่น บอทง่ายหรือ เปล่าแหมบอทง่าย เนี่ยผมไม่อยากบอกว่าแค่วิ่ง
And it's a quarter-final second leg battle in the UEFA Champions League.
ไปก็ยิงได้แล้วนี่ครับผมนี่ขนาด หลุดมาขนาดนี้ดูฮะ
It is Manchester City, a big opportunity.
ดูกองหลังมันวิ่งมาบีบ ผมดึงจังหวะไว้ก่อน และมองหาเพื่อนโรตรีเออแต่บางทีมันก็ง่ายเกินไปแหละกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะอะไรบทบางทีจะยากก็ยากเหลือเกินบางทีจะง่ายก็ง่ายเหลือเกินคนดูมันเลยไม่เข้าใจยังไงล่ะ
They tighten their grip on the tie.
<laughs> โอ้โหแต่ว่าลูกนี้สวยครับผมคือบางทีมันมันก็ต้องเข้าใจจังหวะเกมด้วยแหละจากจังหวะนี้นะครับผมต้องบอกว่าจุนโฮหลุดขึ้นมาจริงๆอ่ะจริงๆเราถ้าเรากล้าเล่นน่ะแต่ว่าตัวมันกลางรับไงผมไม่กล้าบิดต่อครับผมเนี่ยโอ้โหจะดูโรดี้ครับผมขึ้นมาถูกที่มาก
Pressure exerted, but he keeps the ball.
โขก มาสวยครับผมโขกโขกไม่ใช่โศกพูดผิด
Foden.
<laughs> จุนโฮให้กระโอ้โหเอ้ายังได้อยู่ครับผม โฟเดนคืนมาจุน
Oh, very effective play, and they might be onto something.
โฮ โรดรีกลับมาฮาแลนด์ มาที่โฟเดนและปาดมาหลุดมาแล้วซัดโอ้โหคุณนึกว่า
Foden. He gave it quite the whack,
หาย หาย จริง
but not on target.
สกอร์หายไปโอ้โหยิงออกได้ยังไงครับผมคือมันพยายามยิงหนีตัวประกบไงฮะมันเลยแบบว่าบิดไม่เข้ากรอบเป๊ปบอกจังใจ กุนโดกันกุนโดกันโอ้โหชิปหายแล้วครับผมหน้านี้ ไอ้บัปเป้คืนมาม้วนอย่านะโอเคกุนโดกันเกือบโดนนะไม่แปลว่าเมื่อกี้ไม่ใช่กุนโดกันที่ส่ง มาเกมสวนกลับ โฟเดนให้มาจุนโฮอ่ะวิ่งได้วิ่งได้ไปนะจ๊ะวิ่งได้ก็ขอซัดเสาแรกนี่มันกินไม่ได้หมดเลยว่าเสาแรก <laughs> รู้ทันกันหมดทุกคนเลยไอ้บ้าเอ้ยวรติ กุนการขวาสุดนะครับผมอัคราฟฮาคิมี่ตัวนี้น่ากลัวแล้วฮาคิมี่เจอกับเดวิสผลักกลับมาโอ้โหได้ยิงครับผมโดยกุลการแต่ว่าติดบล็อกนะฮะ
Bodies forward and the break looks on.
มา ครับผมเกมสวนกลับของซิตี้จูเลนบรัน เจ้าคาเซโลคาเซโลมาเล่นขวาผมว่าไม่ค่อย work เลยมันต้องอยู่ซ้ายว่ะ ให้มามาโอ้โหมาเรสบนหลังให้แบบ
Potential danger.
นี้ซื้อฟิโน่ให้ด้วยหนึ่งคัน
The end product just wasn't there.
ยังไงยังไงมึงยังไง
The untoward happened.
อ่าลูกนี้ได้สวนแล้วครับผมนั่นจุนโฮลูกเก่งเลยครับจุนโฮโอ้โหหลุดทางด้านของนูโน่เมนเดสไปแล้วนะผมจุน
Attacking possibilities on the flank for City here.
โฮ kim junho kim junho kim junho จัดการ
Can he put it away?
ตบกลับโอ้ โห
And that's an excellent piece of defending to thwart him.
คือมัน มันวิ่งหลุดไม่ได้ไงฮะโอ้โหจริงๆ อะจังหวะหลุดอะเราเราไปต่อ
So the whistle then, we're at the halfway stage in this match.
sprint speed มันไม่พอไง ที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าดีดตัวออกไปยิงอะมันเลยต้องหาเพื่อนส่งสุดท้ายส่งไม่ได้ครับผม กลางของไอ้ปารีสมันค่อนข้างเยอะเล่นยากอะ โอ้เป็น ทีมเล่นเกมรับ
The ball back with P S G now.
ที่เหนียวแน่นแต่ว่าก็มีเกมรุกที่ แบบดุดันอะเพราะมันมีคิเลียนเอ็มบัปเป้คนนี้เนี่ยแหละ
And fed forward.
เอ็มบัปเป้ผลักกลับมากุณการมาถึงอุ้ยคุณย่าป่ะครับผม ยิงเข้ามือทางด้านของเอเดสันอยู่เกือบโดนอีกแล้วเนี่ย โอ้ได้โปรดเล่นกันแบบดีๆโดยเถอะ
Just a reminder, we have more absorbing action from the Premier League coming your way here on E A T V.
หาแล้วโอ้ยเชี่ย ให้โคตรเสี่ยงแต่ยังได้อยู่ ครับผม จุนโฮ จุนโฮไม่มีเพื่อนเลยดูดิ
It's Manchester City taking on Chelsea.
เห็นปะ มันมันเยอะครับตัวผู้เล่นมันเยอะอ้าวแต่ว่าจังหวะนี้สวยครับผมมาถึงจาวคาเซโลให้มาและเรียบร้อยโอเคเออมันต้องอย่างนี้ดิ นี่แหละแปลงร่าง <laughs> ฮาแลนด์ครับผมนี่สองคู่หูครับในวันที่จุนโฮเล่นไม่ได้เพราะว่า ด้วยแผงของ ปารีสครับ
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
จุนโฮเรา อ่ะกว่าจะขึ้นไปถึงจังหวะการยิงประตู ได้เนี่ยค่อนข้างยากฮะหลังมันเยอะมาก
That's a clever goal. To confirm the aggregate situation, four one is the score.
โอ้โห กำลังจะเข้า รอบต่อไปได้แล้วนะผมสำหรับซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาและโอ้โหฮาแลนด์สุดยอดไปเลยไปเลยยิงเองเลยโอ้โห บอลแรงความไวแสงครับผมมองไม่ทันนะฮะ ประตูอย่างดอนนารุม่าได้แต่ยืนมองอะครับไม่ได้ขยับตัวเลยอะเมื่อกี้อะ โอ้โหฮาแลนด์ยิงแรงมากครับแต่ว่ามันเป็นจุดเด่นของแกอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมอยากเห็นอีกทีมันยิงนอกกรอบมันยิงในกรอบด้วย โอ้ยังไม่เข้ากรอบด้วยนะฮะ โคตรแรงครับผมดูดิบอลแรงมันจรวดเลยฮะ มาหน่อยฮะทางด้านของปารีสถึงแม้จะยากแล้วก็ต้องสู้หน่อยแล้วครับผมจากนั้นวิตินยาเอายิงไปให้เฮดยังนี่กูโดนใบเหลืองด้วย ขอได้คิกเล่นสั้นนะครับผม เนม่าเอาเนม่าก็ลงมาแล้วนะครับผม เวรติคืนมาที่วิตินยาปั่นแล้วโอ้โหไล่มาเหมือนกันครับผมแหมจะเก็บ clean sheet ยากเหลือเกินนะช่วงนี้ เอ ไอ แม่งเก่งเก่งแต่คนดูก็ชอบบอกว่าเอ้ยช่องนี้เล่นบอทง่ายว่ะชนะทุกนัดเลยโอ้ย โหย
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
ลอง ดูตั้งแต่แรกๆก็ได้ ครับหรือจริงๆถ้าคุณ
He's strong, well-balanced and skillful.
เล่นจนเก่งอ่ะคุณน่าจะดูออกนะว่าคอม
That's a top-class finish.
แบบนี้มันระดับอะไร
Stoppage. No more time left.
เค แล้วผู้สินก็เป่าจบการแข่งขันไปที่เรียบร้อยไปนั้นว่า
The referee says that will do it.
คิมจุนโฮและแมนซิตี้ทำได้สำเร็จ
And it's Manchester City who go marching on.
นะผมวันนี้เปิดบ้านเอาชนะ ปารีสไปสาม
Well, you can't say they didn't deserve it.
ประตูต่อหนึ่งครับผมรวมสอง นัดนะผมเข้ารอบไปด้วย
They were by far and away the better team over the two legs, and the result was never much in doubt.
สกอร์ เอ่อห้าประตู ต่อสองนะ ครับผมก็เข้าไปสู่ รอบต่อไปได้
I'm sure they'll face a sterner test in the next round, but they'll be full of confidence off the back of that performance.
สำเร็จนะครับ โอ เคสำหรับ part นี้เนี่ยผมก็หวัง ว่าคุณผู้ชมจะได้ความสุขไปนะครับผมก็ขอพักไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ part หน้าไปแล้วจ้า